วันนี้เขามีการอัปเดตห้างใหม่ด้วยแหละทุกคน
หมายความว่าไงห้างอัปเดตไปแล้วไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่ห้างอัปเดตใหม่ตั้งหาก
อัปเดตใหม่อัปเดตโซนไหนกันนะ
น่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์หรือเปล่า
งั้นเดี๋ยวเราไปดูที่ห้างสรรพสินค้ากันเลยดีเปล่าพี่ฝน
ใช่ใช่ใช่ต้องรีบไปดู น้ำผลไม้รสสตรอเบอรี่นี่อร่อยจังล่ะ
บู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 
ปุ๊กปิ๊กบอกว่าไงอ่ะ
โบบอกว่าขนมปังไส้กรอกของโบ
หมดแล้ว
อ้าวน้ำสตรอเบอรี่พี่ฝนกินหมดเลยเหรอ
เอางั้นเอาอย่างนี้นะเดี๋ยวฉันนะพาทุกคนไปกินอาหารที่ห้างสรรพสินค้าใหม่เลยก็แล้วกันนะ
แบบนั้นก็ดีสิพี่ฝนงั้นพวกเราก็ออกเดินทางกันเลยดีกว่า
ออกเดินทางได้ let's go เดี๋ยวก่อนนี่ไงห้างสรรพสินค้าเปิดใหม่เขามีเฟอร์นิเจอร์ baby
อ้าวนึกว่าอัปเกรดของกินของพวกฉันนะ
เดี๋ยวฉันซื้อระหว่างทางให้นายก็แล้วกันนี่ไงเขามีชั้นสองเปิดใหม่งั้นเหรอ
ใช่แล้วพี่ฝนงั้นเรามาแล้วเราขึ้นไปเดินดูกันหน่อยดีกว่า
นี่ไงเขามีลิฟต์ให้กับพวกเราด้วยแบบนี้สบายจังเลยไม่ต้องขึ้นบันได
งั้นก็ขึ้นลิฟต์ไปดีกว่าไม่ต้องขึ้นบันไดนะ
พี่ฝนครับเดี๋ยวจอจะเป็นคนกดปุ่มลิฟต์ให้ก็แล้วกันนะครับ
นายอย่ากดทุกชั้นนะจอนะ
ฉันไม่กดทุกชั้นแล้วปุ๊กปิ๊กฉันกดชั้นหนึ่งกับชั้นสอง
มีแค่2ชั้นใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวก่อนมีสองชั้นเพราะฉะนั้นนี่ชั้นที่เท่าไหร่แล้ว
ขึ้นมาชั้น2แล้วไงพี่ฝน
ชั้นสองแล้วเหรอ
โอ้โหดูของที่นี่สิ
ยังไม่มีอะไรเลย
มีแล้วเขาวางขายมาเรื่อยๆเห็นเปล่า
ไหนอ่ะ
นี่ไงอุปกรณ์นี่ไง
อ๋ อใช่จริงด้วยนี่ไงเจอแล้ว
ผมคิดว่าอันนั้นก็สวยดีเหมือนกันนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะคุณลูกค้าคือว่าที่นี่จะมีเฟอร์นิเจอร์สำหรับ baby เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนะคะคุณลูกค้าจะเลือกได้ตามสบายใจชอบเลยค่ะ
แต่ว่าของเยอะแบบนี้ผมคงเลือกไม่ถูกหรอกครับ
เดี๋ยวก่อนดูเหมือนว่าคุณตาคนนี้คุ้นๆจังเลยเหมือนเคยเจอแถวที่บ้านเลยนะคะ
ก็ใช่ไงก็คุณตาผอ.ไงพี่ฝน
อ๋อจริงเหรอ
จริงสิวันนี้เขามากับหลานเหรอเนี่ย
เอาเดี๋ยวก่อนอันนี้คุณลุงผอ.งั้นเหรอคะสวัสดีค่ะ
ใช่แล้วล่ะครับวันนี้มากับหลานสวัสดีนะครับ
วันนี้คุณลุงผอ.มาทำอะไรที่นี่งั้นเหรอคะ
นี่ไงครับหลานของผมจะมาแต่งห้องใหม่ให้หน่อยแต่ว่าไม่มีหัวในการตกแต่งเลยนะจ๊ะ
โอ้ถ้าเรื่องตกแต่งห้องงั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวพวกเราช่วยเองก็แล้วกันนะคะ
ไม่ต้องกังวลนะครับเดี๋ยวพวกเราจะช่วยเลือกของแล้วก็ไปจัดห้องให้นะครับ
หนูง่วงนอนจังเลยค่ะคุณตาหนูอยากจะนอนพักผ่อนตรงนี้ได้ไหมคะ
ได้จ้ะงั้นเดี๋ยวนอนพักนั่งพักแถวนี้ก่อนเดี๋ยวปล่อยพี่เขาสองคนเนี่ยเขาเก่งมากเลยเนาะ
งั้นเอาอย่างนี้นะคะภารกิจนี้เดี๋ยวพวกเราจะช่วยคุณตาเองก็แล้วกันค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะคุณลุงผอนี่เขามีหลานตอนไหนเนี่ย
เอาเขาก็ต้องมีหลานน่ารักน่ารักอยู่แล้วนี่นะพี่เอกนั่นเลือกอะไรได้แล้วเหรอ
อ๋อพี่เอกมาวัดพวกที่นอนแล้วก็วัดดูว่าขนาดเนี่ยพอที่จะลงห้องให้คุณลุงผอได้หรือเปล่าอ่ะ
โอ้น่ารักจังอันนี้ก็มีเตียงที่นอนเหมือนกับที่บ้านเลยแฮะ
อ๋ออยากได้เตียงนี้ไหมล่ะจ๊ะหลาน
หนูไม่ชอบเตียงนี้เท่าไหร่หนูชอบเตียง baby มากกว่าค่ะ
เตียงเบบีเหรอจ๊ะ
เดี๋ยวก่อน อันนี้น่าจะไม่ค่อยเหมาะกับ baby เท่าไหร่เพราะฉะนั้นนะเราจะต้องไปเลือกของใช้ที่เกี่ยวข้องกับ baby มากกว่านะคะ
โอ้งั้นรบกวนด้วยแล้วกันนะครับ
โอ้โต๊ะอันนี้ก็สวยจังเลยมีไฟประดับตกแต่งน่ารักน่ารักด้วย
ของแบบนี้ฉันเลือกไม่ถูกจริงๆนะเนี่ย
โอ้ นี่ไงพวกเราเจอแล้วค่ะ
โอ้นี่เหรอครับเตียงเบบี
สวัสดีครับที่นี่คืออุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์สำหรับ baby ที่นี่มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยล่ะครับ
อ๋อนี่คุณพนักงานขายนี่เองดูสิเขาขายของเก่งจังเลยนะ
ใช่แล้วล่ะครับตรงนี้ก็จะมีโคมไฟต่างๆแล้วก็จะมีตุ๊กตากระต่ายน่ารักน่ารักสีชมพูด้วยนะครับ
น่ารักจังเลยนะครับเอาเดี๋ยวคุณคนขายกลับมาขายของก่อนครับ
เห็นที่นอนนอนสบายมากเลยผมก็เลยเผลอหลับไปหน่อยนี่ครับอันนี้ก็จะเป็นถังขยะสีชมพูสวยเข้ากับชุดมากเลยนะครับ
แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะพี่ฝนซื้อไหม
ซื้อ
ซื้อหมดเลยเหรอ
เดี๋ยวกันนะครับคุณลูกค้ามีบริการจ่ายส่งถึงบ้านด้วยนะครับ
อ๋อนี่มีแพ็คของด้วยเหรอครับเนี่ย
ใช่แล้วล่ะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคือว่าวันนี้พวกเรานะคะมาซื้อสินค้าเยอะแยะมากมายคงขนกลับไปที่บ้านไม่หมดต้องฝากคุณพนักงานไปส่งที่บ้านด้วยกันแล้วกันนะคะ
ได้เลยครับนี่ครับกล่องแพ็คให้เรียบร้อยนะครับ
โอ้สุดยอดไปเลยน่ารักจังเลยคุณพนักงานที่นี่นะเขาให้ความรู้แล้วก็ให้บริการดีมากๆเลย
ตรงนี้จะเป็นโซนไฟฟ้านะพี่ฝน
ฮะเดี๋ยวก่อนอ๋อโคมไฟ
โคมไฟเพียบเลยอ่ะ
เยอะแยะมากมายเลือกไม่ถูกเลยนะเนี่ย
ฉันว่าโคมไฟสีส้มกับสีเขียวเอามาตัดกันดีเหมือนกันนะเนี่ย
อ๋อน่ารักมากมากๆเลยงั้นเอาอย่างนี้นะเดี๋ยวพี่ฝนขนไปสัก 2-3 กล่องดีไหมอ่ะ
เชิญเลือกได้เลยนะครับเพราะว่าผมก็นึกไม่ออกเหมือนกันว่าจะจัดห้องแบบไหน
คุณตาคะหนูอยากกลับบ้านแล้วค่ะหนูหิวข้าวนะคะ
อ๋ออีกสักครู่หนึ่งนะจ๊ะเดี๋ยวเลือกของเสร็จปุ๊บเลยกลับบ้านเลยทันทีจ้ะ
จริงนะคะคุณตาหนูอยากกินขนมด้วยค่ะ
พูดถึงขนมฉันก็เริ่มหิวอีกแล้ว
อ่ะฉันก็หิวเหมือนกันพวกปิ๊กงั้นพี่เอกรีบค้นหาข้าวของที่จะไปจัดบ้านแล้วเราก็กลับกันดีกว่านะ
นี่ไงพี่เอกเลือกมาครบแล้วเนี่ยพี่ฝน
เลือกครบแล้วเหรอ
อันนี้อีกสักกล่องหนึ่งดีไหม
อ่ะคุณตาคะตรงนี้มีตุ๊กตาน้องหมีน่ารักแล้วก็ตุ๊กตายุงในคองตุ๊กตากระต่ายด้วยค่ะ
อ้าวน้องเขาแวะโซนตุ๊กตาแล้วพี่ฝน
น่ารักจังงั้นหยิบตุ๊กตาน้องหมีมาสักหนึ่ง หนึ่งคนก็แล้วกันนะ
โหตู้แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะเราเอาตู้นี้ไปด้วยดีไหม
ตู้ไหนอ่ะ
ตู้เสื้อผ้านี่ไงให้เขาไปส่ง
อ๋อก็ดีเหมือนกันตู้เสื้อผ้าแบบนี้น่าจะเก็บเสื้อผ้าแล้วก็ข้าวของได้เยอะ
อันนี้หยิบมาให้ครบเลยพวกไฟประดับต่างๆเนี่ยนะ
ใช่ไฟประดับอันนี้น่ารักจังเลย
โคมไฟอย่างเท่เลยอันนี้ก็เป็นชุดเฟอร์นิเจอร์นะที่นอนเปลเนี่ยเอาไปด้วย
โอ้มีเปลแบบนี้ด้วยเหรอ
ก็ดีเหมือนกันนะที่นอน2ชั้นอ่ะหยิบไป
นี่คือที่นอนสองชั้นเหรอ
นี่ไงเขาแพ็คไงเดี๋ยวเราต้องไปประกอบไป DIY
โอ้ถ้าอย่างนั้นแล้วก็นะแบบนี้ก็ดีจังเลยอ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนี่มีเก้าอี้ gaming ด้วยพวกเรา
เก้าอี้ gaming น้องเขายังไม่ได้ใช้ไง
<laughs> ยังไม่ได้ใช้เหรอ
อ้าวจะให้น้องเขามีตั้งแต่ตอนนี้น้องเขายังเดินไม่ได้
อ้าว แต่จะว่าไปพวกเราก็ไม่มีเหมือนกันนะ
<laughs> เอาไปส่งของเลย
<laughs> ไปส่งของเลยนะ
ไปส่งของเลยว่าแต่ว่าพูดถึงเรื่องไม่มีเนี่ยเก้าอี้พลาสติกเนี่ยเอาไปเก็บได้ยังเนี่ย
ฮะ ยังไม่ได้ใช้เก้าอี้พลาสติกจะดีแล้ว
เก้าอี้พลาสติกเนี่ยนะ
ใช่เก้าอี้พลาสติกเนี่ยแหละสุดยอดสุดยอดแห่งการนั่งเก้าอี้แล้วไม่มีเสียงดังขอกแขกขอกแขก
อ๋อนั่งได้มั่นคงว่าอย่างนั้น
ใช่ <laughs> เดี๋ยวส่งของก่อน
งั้นส่งของวางของไปให้หมดเลยพี่ฝน
นี่ของทั้งหมดนี้นะคะเราจะไปส่งที่บ้านของคุณลุงผอ.นะคะ
ก็ดีเลยนะครับเขาจัดส่งแบบนี้ดีจังเลยเนาะ
ใช่แล้วล่ะค่ะดีมากๆเลยขอบคุณคุณพี่พนักงานด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะส่งทันทีเลยนะคะ
นี่ค่ะนี่คือที่บ้านของคุณลุงผอ.หรือเปล่า
ไม่ใช่พี่ฝน
ไม่ใช่เหรอ
กระเถิบไปอีก
ก็เธอไปอีกตรงไหนอ่ะ
นี่ไง
อ๋อตรงนี้เหรอ
เดี๋ยวเราเข้าไปที่นี่เลย
อ่ะได้เลยเดี๋ยวเรานั่งรถไฟไป
นั่งรถไฟไปทำไม
<laughs> นั่งรถไฟไปที่นี่ไงเดี๋ยวเขามีรถมาส่งของแบบนี้เลยเหรอ
ใช่เขามาส่งของเราแบบนี้แหละมาเป็นคันเลย
โอ้สุดยอดเลยมาเป็นคันรถเพราะฉะนั้นนะตอนนี้เรามีภารกิจอีกอย่างหนึ่งก็คือช่วยกันจัดบ้าน
บอฉันว่าเขาคงลืมไปแล้วแหละ
ลืมเรื่องอะไรบุ๊กปิ๊ก
ลืมเรื่องที่เราออกมาหาอะไรกินเนี่ย
เดี๋ยวฉันลืมไปแล้วแป๊บหนึ่ง
งั้นเดี๋ยวก็จัดให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็พาพวกฉันไปกินอีกรอบก็ได้
ได้ปุ๊กปิ๊กเดี๋ยวแป๊บหนึ่งก่อนนี่พอเราแกะกล่องออกมาปุ๊บโอ้โหออกมาเป็นชิ้นๆแบบนี้ดีจังเลยอยากมีในชีวิตจริง
โอ้โหมหัศจรอหันกลันยอ
มหัศจรรย์
มหัศจรรย์มากๆเลย
ใช่แล้วใช่แล้วนี่โคมไฟประดับแล้วก็มีอันนี้อะไร
อันนี้น่าจะเป็นตะกร้าพี่ฝน
ไปไหนแล้ว
ไหนอะ
หาย
ไม่หายยังไม่ได้เปิดออกมาหยิบออกมาเฉยๆใช่แล้ว
เอายังไม่ได้เปิดออกมาเหรอ อยากจะบอกว่าอันนี้คืออะไรนะ
เปลไง
เปลแขวนเหรอ
เปลแขวนเผื่อบางทีอยากขึ้นไปนอนแล้วแกว่งๆอ่ะ
อ๋อดีจังเดี๋ยวก่อนนะอันนี้คือโอ้อันนี้คือโต๊ะวางของ
ตอนแรกพี่เอกหยิบที่นอนแบบ2ชั้นมา
แล้วอยู่ไหนอ่ะ
ไม่ได้เอามาแล้วเพราะว่ามีที่นอนชั้นเดียวไปเจอมาตอนก่อนจะออกจากห้าง
อ๋อจริงเหรอ
ใช่แล้วนอนชั้นเดียวดีกว่านอน2ชั้นเดี๋ยวน้องหล่น
อ๋องั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวคราวหน้าเราไปจัดบ้านเราเป็นที่นอนสองชั้นดีกว่าพี่ฝนชอบ
แต่ว่าเขาเป็นที่นอนเด็กเล็กนี่นา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากลายเป็นเบบีได้
หา
เดี๋ยวเรากลายเป็นเบบีอีกรอบหนึ่ง
เอาแล้วแต่พี่ฝนแล้วกันนะ
อ๋อสุดยอดไปเลยนี่ ห้องนี้เราก็สามารถเปลี่ยนสีได้ทั้งหมดเลยนะ
นี่ไงเป็นสีเขียวสีน้ำเงินสบายตา
ใช่สีเขียวสีน้ำเงินสีเหลืองสบายตามาก
ฮะเดี๋ยวก่อนนั่นสามสีเข้าไปแล้ว
ใช่สวยมากๆเลยพวกเราไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าที่เมืองอวตารนี้นะเราจะมีห้างสรรพสินค้าที่มีรถส่งของแล้วพอแกะของปุ๊บนะของเข้าที่ไม่ต้องประกอบเลย
ดีจังเลยนะครับอัปเดตครั้งนี้สบายใจจังเลย
สำหรับวันนี้เพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนรักทุกคนนะจ๊ะบุยบุยเดี๋ยวอัปเดตคราวหน้าจะมีอะไรมาต่อไว้รอชมกันนะจ๊ะ
บุยบุย